ตัวนี้นะครับ เสียบ supply เลย อ่ะผมยังไม่ดูกระแส standby เลยนะครับเพราะว่ามีแบตเตอรี่มีแบตเตอรี่ครับนี่ โอเค ผมจะกดเปิดเครื่องนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่กระแสนะครับ กระแสไม่กระดิกเลยนะครับเหมือนเดิมครับ หนึ่งจุดเจ็ดหกศูนย์ กดเปิดเครื่องก็เหมือนเดิม โอเค คุณพี่ชัยรัตน์และท่านผู้ชมผมได้เริ่มไล่เลยนะครับผมเจอ สายตาผมสังเกตไปเจอ layer ตำแหน่งกี้เพราะผมถอดแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ด้วยนะครับ ขึ้นภาพครั้งแรกอ่า ยู เอส บี Tester ลองนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อม NOTEBOOK ของคุณพี่ ชัยรัตน์นะครับชัยรัตน์จุไร ส่งมาจากอำเภอ โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็น NOTEBOOK ASUS ด้วยการเปิดไม่ติด คุณพี่เขา บอกลูกชายกำลังเรียนออนไลน์ช่วยเร่งให้หน่อย ผมก็เร่งให้นั่นแหละครับเพราะว่า ก็เข้าใจครับแต่ว่าเราก็ไปกันตามคิวนะครับผมขออนุญาตที่ไม่ได้รัดคิวให้คุณพี่นะครับแต่ว่าทุกเครื่องเราก็ทำไปตามคิวผมก็เร่งสุดมือนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโมเยอะเดี๋ยวคุณพี่ก็ไม่พอใจเอานะครับมาดูกันเลยนะครับคุณพี่ ชัยรัตน์นะครับและท่านผู้ชมมาดูกันครับ คุณพี่ชัยรัตน์ครับ และท่านผู้ชมวิธีการดูโมเดลก่อนเลยนะครับ วิธีการดูโมเดลเครื่องนะครับ อ่า นี่ มีมีมีนี่เลยครับ เขียนของคุณพี่ก็เลยหจก อะไรสักอย่างนะครับ <laughs> คือคือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ว่าเขาเขาเขียนมา โอเควิธีการดูโมเดลนะครับ โมเดลของเครื่องเขาจะเขียนเลย ASUS Model เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์สี่ จี นี่ครับโมเดล โอเค เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์สี่ จี นะครับ โอเคผมจะเสียบ supply ขออนุญาตดึงสาย โอเค ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ โอเคไม่ว่ากันเดี๋ยวทำความสะอาดให้ครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบ supply เลย อ่ะผมยังไม่ดูกระแส standby เลยนะครับเพราะว่ามีแบตเตอรี่มีแบตเตอรี่ครับนี่ โอเค ผมจะกดเปิดเครื่องนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่กระแสนะครับ กระแสไม่กระดิกเลยนะครับเหมือนเดิมครับ หนึ่งจุดเจ็ดหกศูนย์ กดเปิดเครื่องก็เหมือนเดิม โอเคเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยครับท่านผู้ชมกับคุณพี่ชัยรัตน์เราจะไปแกะเครื่องพร้อมๆกันเลยไปดูกันเลยครับ คุณพี่ชัยรัตน์ และท่านผู้ชม ผมถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับแล้วก็ฮาร์ดดิสก์แล้วก็ เอส เอส ดี ของท่านลูกค้าออกไปนะครับ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมขอแจ้งสเปคเพื่อนๆบางท่านเขาชอบถามนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับตระกูล Intel นะครับ อ่าใช้ เอ็น วี เอ็ม อี นะครับไม่ได้ไม่ได้เป็น เอ็ม ทู นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ โอเค โอเคผมจะ test กระแส กระแสที่ไม่มีแบตเตอรี่แล้วผมจะได้รู้ว่าอาการประมาณไหน step ไปถึงไหนนะครับ โอเคผมเสียบ supply ใช้ supply ตัวนี้นะครับ กระแส standby ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด กดเปิดเครื่องนะครับ โอเคเปิดไม่ติด เปิดไม่ติดนะครับ ไม่ว่ากันเดี๋ยวผมจะ ลองไล่ไฟดูนะครับรู้สึกว่ารุ่นนี้จะมีบอร์ดวิวให้ผมได้ไล่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปถอดบอร์ดออกมาทั้งหมดแล้วก็ ไล่ระบบไฟของเมนบอร์ดนะครับว่าไปเจอชุดไหนยังไงไปแกะกันต่อเลย คุณพี่ชัยรัตน์และท่านผู้ชมผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ อ่าเบื้องต้นก็ซีโคนแห้งนะครับ โอเคอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือฝุ่นนะครับ เยอะนะครับก็ก็ไม่ถือว่าเยอะมากแต่ก็เยอะนะครับ โอเคแล้วก็ ฝั่งนี้ก็ มีฝุ่นใช้ได้ครับ สังเกตอย่างก็คือบานพับด้านนี้แตกด้วยแล้ว แตกออกมานิดนึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมซ่อมให้เลยนะครับเมื่อผมเจอผมก็ซ่อมให้เลย และอ่า ฝั่งนี้นะครับฝั่ง ซิงค์ครับ ซี พี ยู นี่พัดลมก็เยอะ ฝุ่นเยอะมากนะครับซีโคลนก็แห้งแล้วครับแห้งหมดเลย โอเคแล้วด้านฝาหลังก็เยอะนะครับฝุ่นเยอะมากแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับผมจะทำความสะอาดให้ก่อนเดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ไฟกันครับว่า ชุดไหนมีปัญหานะครับ คุณพี่ชัยรัตน์ และท่านผู้ชมผมได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ เบื้องต้นผมได้สังเกตนะครับมี เครื่องน่าจะโดนคราบความชื้นมาครับมี layer ขาดด้วย อ่าโอเคแต่ผมจะเริ่มไล่ก่อนนะครับว่า layer ขาดเป็นจุดสำคัญที่ใช่หรือไม่นะครับแต่ยังไง layer ขาดเราก็ต้องต่ออยู่แล้วนะครับ แต่จะเป็นจุดสำคัญหรือไม่สำคัญเราก็ต้องต่อ เดี๋ยวผมลองต่อดูนะครับว่าเป็น layer ชุดอะไรนะครับตำแหน่งนี้นะครับปลายนิ้วผมเลย ผมสังเกตก่อนนะครับอย่างอื่นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวผมดูจากบอร์ดวิวก่อนนะครับว่าเป็น layer อะไรแล้วผมต่อได้นะครับ ถ้าผมต่อได้แล้วจะเปิดได้เปล่าหรือเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ คุณพี่ชัยรัตน์และท่านผู้ชมผมได้เริ่มไล่เลยนะครับผมเจอ สายตาผมสังเกตไปเจอ layer ตำแหน่งตรงนี้นะครับหลุดไปนะครับกับตำแหน่งตรงนี้นะครับแต่เป็นตรงนี้เป็นตรงนี้ผมต่อแล้วน่าจะไม่มีผลเท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่ได้ขาดเยอะแต่ตำแหน่งตรงนี้ขาดเยอะมากนะครับก็เป็นตำแหน่ง พี อาร์ อ่ะขอโทษนะครับ เค อาร์ สี่สิบแปด นะครับ ซึ่ง เค อาร์ สี่สิบแปด ผ่าน C อ่าผ่าน C หนึ่งตัวแล้วก็ผ่านเข้าขา อี ซี ขาที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ เป็น เป็น เอ็น เอส Switch On นะครับผมดูจากบอร์ดวิวนะครับนี้ผมได้ลองต่อ layer และเปลี่ยนตัวนี้แล้วนะครับเป็น R ตัวนี้แล้วก็ ลองไล่วัดว่าต่อเนื่องไหมมันก็ต่อเนื่องดีแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้วัดไฟนะครับเมื่อกี้ผมแค่วัดต่อเนื่อง ทำความสะอาดซีลิโคนให้แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมวางให้ใหม่ อ่ะผมจะลองดูว่า จะจะจะออนได้ไหมนะครับ คือค่อนข้างมั่นใจนะครับเพราะว่าเขาจะเป็น อ่า ขาคำสั่ง เอ็น เอส Switch On นะครับ ของเขาต้องเป็น ให้เป็นคำสั่ง low เขาถึงจะทำงานนะครับ ตอนนี้เขาก็ต้องเป็นคำสั่ง high ถ้าเป็นคำสั่ง high ของเขาก็ โทษนะครับแต่ผมจะ on เลยนะครับเพื่อนๆ ขาที่ อ่ะ ครับ on ได้เปล่า ได้เปล่า on แล้วนะครับ นี่ครับ กระแสมาเลยนะครับผมได้ใส่ sink นะครับโอเคเดี๋ยวผมถอด อ่า ออฟก่อนนะครับผมใส่ ยู เอส บี tester เข้าไปด้วย ผมจะได้รู้ว่าขึ้นภาพไหมนะครับแต่ก่อนอื่นตอนแรกคือเขาสั่ง on ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ สั่ง on ใหม่นะครับ นะครับอันนี้ต้องจิ้มนะครับไม่สามารถรูดได้นะครับ อ่าโอเค หนึ่งจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ซี พี ยู ร้อนนะครับ หนึ่งจุดห้า นะ วนนะครับ น่าจะเป็นเพราะ ซี พี ยู ร้อน เดี๋ยวเราต้องใส่ซิงค์ก่อนนะครับวางซีโคลนใส่ซิงค์แล้วก็ ลองเปิด test ว่าขึ้นภาพไหมนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่ากระแส หนึ่งจุดห้า น่าจะขึ้นภาพครับเดี๋ยวเราลองกันครับผม พี่ชัยรัตน์และท่านผู้ชมผมได้ประกอบวางซีโคลนเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิด test ดูกัน เราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าขึ้นภาพไหมผมก็ ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าจะต้องขึ้นภาพเพราะกระแสเขาใกล้ๆขึ้นภาพแล้วนะครับ คือกระแสขึ้นภาพรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า โดยเฉลี่ยนะครับประมาณนี้นะครับผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบ supply เลย กระแส standby ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ อ่ะ หาปุ่มเปิดเครื่องก่อนนะครับ โอเคโอเค โอเค ผมดันอย่างนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆดูเลย โอเค กดเปิดเครื่องนะครับ นี่ครับไฟมานะ หนึ่งจุดสามหนึ่ง กระแสโดยมากของเขาก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดสาม มีภาพมาไหมครับ หนึ่งจุดสอง สักครู่นะครับ เขาน่าจะจับวนเลย เมื่อกี้เพราะผมถอดแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ด้วยนะครับ ขึ้นภาพครั้งแรกอ่า ยู เอส บี Tester ลองนะครับ นี่ภาพมาแล้วนะครับ วนอีกรอบนะครับเขาน่าจะวนประมาณ สองรอบอย่างเงี้ยครับมาแล้ว สองรอบหรือสามรอบนะครับ โอเคนะครับมีภาพมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปประกอบ และเทสทุกชิ้นส่วนนะครับว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ ไปประกอบกันเลยครับ คุณพี่ ชัยรัตน์ครับ กับท่านผู้ชมผมได้ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดด้านบนให้อีกทีนึง เดี๋ยวเราลองสั่งเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ ชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับ โอเคนะครับสั่งเปิดเครื่องนะครับ สั่งเปิดเครื่องก่อนอ้าว ยู เอส บี Tester ผมลองนะกินกระแสสูงหน่อยนะครับเพราะว่า อ่าแบตเตอรี่ของเขา เดี๋ยวเดี๋ยวคู่หนึ่งนะครับบางทีเขาชาร์จแบตเตอรี่เขาดับวนสักรอบสองรอบก่อนนะครับกว่าจะขึ้นภาพ ครั้งแรกนะครับ ประมาณนี้ แต่ครั้งต่อไปก็คือเปิดเปิดติดขึ้นภาพปกติเลยครับ ไม่ไม่ต้องบูตวน โอเค ผมดึง ยู เอส บี tester ออกนะครับเพราะมีเสียงร้องแล้ว โอ้ supply ผมไม่พอนะครับ ทีนี้ไม่พอ โอเค ตอนนี้ supply <coughs> กระแสไม่พอนะครับ ช็อตเลย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของผมมัน สิบ แอมป์ ตัวนี้แค่ ห้า แอมป์นะครับ กระแสไม่พอก็ร้องเลย อ่ะ ผมเปลี่ยนมาใช้ supply ตัวนี้นะครับ โอเค แต่ตอนนี้ปิดไปก่อนนะครับ เขาลวนเลย ไฟไม่พอ โอเคนะครับ นี่ครับเขากินไปสองสามแอมป์เลยนะครับ แต่ขออนุญาตเปิด supply ตัวนี้เหมือนเดิม บางทีไฟเขาไม่พอก็ตกไป <laughs> เขาวูบอะครับ supply ตอนนี้แก่แล้วครับ อายุหลายปี ไฟเขาวูบวูบ กินไป สามจุดสาม แอมป์ บางทีก็กระโดดไปสูงเกินครับ คือก็ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็ต้องเข้าใจว่า กระแสเขาสูง สไตล์ gaming เขาร้อนเพราะเขากินไฟสูงนะครับ นี่ครับ กิน ห้า แอมป์กว่า ห้า แอมป์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ กินเยอะนะครับ เยอะมาก ต้องต้องเข้าใจเขาด้วย คือเครื่องเขาแรงก็จริงนะครับ คือ ความเร็วความแรงของเขามีเยอะ แต่เขาก็กินไฟเยอะ ไปตามสไตล์ตัวของเขานะครับ บูตบูต โอ เอส นะครับ มาแล้วนะครับ โอ เอส สิบเอ็ด นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ เข้า โอ เอส ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับ touchpad คีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหมเว็บแคมนะครับ ไมค์ใช้ได้ไหมนะครับ ของคุณพี่ชัยรัตน์ นะครับ โอเค ได้แล้วครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ ดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สามารถแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ หรือโทรมาสอบถามอาการเสียเบื้องต้นยังไง ประเมินราคาก่อนซ่อมได้หรือ อ่า ไม่อยากให้ประเมินราคาส่งมาเช็คก่อนได้นะครับ คือ ไม่ไม่ส่งส่งมาเช็ค ไม่ซ่อมก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมก็ไม่ได้ คิดค่าใช้จ่ายอะไร สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ชัยรัตน์นะครับ คุณพี่ชัยรัตน์จุไรนะครับ ที่ส่งมาจากบุรีรัมย์นะครับโนนดินแดงนะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมอ่านผิด <laughs> เขาจะโวยวายเอา โอเค อำเภอโนนดินแดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์คุณพี่ชัยรัตน์จุไรนะครับ ที่สนับสนุนให้ผมได้มีงานทำมี ได้บอกเพื่อนๆบอกต่อกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ